บินไปในท้องนภาแล้ว
ต้องการฝิ่นอ่ะมีใครมีฝิ่นไหม
สกิบิดีในท้องสกิบิดา ไม่มีลูกธนูไม่เหลือเหรอเอ้าเอ้าโอ้ย
ไม่มี
อ้าว แล้วกูมาเกิดไหนเนี่ย
เตียงไอ้โชว์ระเบิดอะทีพีมาดิ
พี่พีมาหน่อย
ได้กลับ ได้กลับมาเยี่ยมเยียนบ้านเก่า
ผมทำใช้เองละ
นี่เอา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  shovel ไปขุดเพชรอ่ะเนี่ย fortune สองอ่ะ
ฟอจูจอ
เออเออเอา fortune สองมาหน่อย ทำไมเราไม่เอาไอ้นั้นขุดไอ้นี่จะจบวะไม่เอาไม่ขุดไอ้เขาเรียกอะไรนะ gravel อ่ะ
มันจะมันจะดีเหรอ
มันจะได้ gravel คูณสองไง
โอ้ โคตรเก๋
อย่าเพิ่งว่าผมไปนะ
เร็วเขาจะไปจบมังกรแล้วเนี่ยมังเกจัดอะ
บังจูจัด บังจูดูแป๊บเดียว
เร็วมีเวลาไม่เยอะเนี่ยต้องผมจะให้คุณผมจะผมจะให้เวลาคุณ ห้าสี่สิบนาทีในการจบมังกรแล้วผมจะให้หนึ่งหมื่นบาทกับคุณถ้าคุณรับคำท้าของมิสเตอร์บีคุณจะไม่เสียดาย แต่ถ้าคุณแพ้คุณต้องฆ่าแม่ของคุณเอง
เอื้อ แพ้ค่าแม่เดชาแล้วเนี่ย
อะไรเนี่ยไม่ใช่
ไอ้โชว์ใครเดชาแม่เดียวกันรวยจะ กีบิดี้แก
อู้
ว่ามาดิ
อู้
เด
เอาเอาเอา
อุ้ย
เดชาว่าว่าไปโชว์รีบมาเก็บของดิเร็วๆจะได้ไปเลยนะ
วิ่งอ่ะวิ่ง
ไอไฮโซปิงอ่ะ
มันเป็นอะไรเนี่ยปิง
ไอ
ไอ
ไอเอาไอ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 
โซปิงเลย
ไอ
ฮัลโหลมีใครปิงไหมเนี่ย
เจ๊กวนไม่ปิงแล้วกูค้างอะ
ผมก็ปิง กูหายแล้ว
เทเกอร์ warp มาหน่อยให้มงละ ผมทำลูกธนูของผมก่อนรีบทำก่อน เดี๋ยวไม่ทัน
กีบีดี
ผมได้เวลมาหกเวลโดยการ
ไปไปช่วยไปเก็บของตัว ไปเก็บของตัวเอง
ผมตัดเมื่อกี้
ให้วีบูให้วีบูให้วีบูไม่มีใครจะหยุดสกิบิดีไว้อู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 ้ อู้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  สกิบิดีสกิบิดีสกิบิดีไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
บินไปในสกีบิตีไปไกลลูบลับกับ
เดชา stream ยัง
ลืมนานแล้ว
เก
อะไรวะ ก็จำได้ว่าตอนแรกของผมไม่ได้เยอะขนาดนี้ว่ะ
สุดท้ายธนูก็หายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะเอาไม่รู้เอาวางไปไหน ตัวขาวไม่มีเออตัวขาวไม่มี มีใคร
เราจนขนาดนั้นเลย
ไม่มีโต๊ะครับเลยอะ โหดจัด
เราพังไปหมดแล้วไง
เนี่ยดูน้องแบบว่าเราไม่มีอะไรจะเสียเราเราระเบิดบ้านเราระเบิดทุกสิ่งแบบกลับมาแล้วก็แบบเริ่มไม่ไม่มีแบบไม่สามารถเริ่มตัวอะไรได้อีกเลยอ่ะเนี่ยหัวจะระ
เออ เดี๋ยวเอาบล็อกแบมบูไปปูกัน
นี่ดูพี่น้องแบบพี่ไม่อะไรจะเสียพี่พี่พี่คำดาบเพชร
บล็อก
enchant มาเลยอ๋อ <laughs> ป้าใครไป
เหลือเพชรอันสุดท้ายทำอะไรก็ไม่ได้อีก
เอนชานดาบ เฮ้ยทำได้แล้ว
เดชาขาพัวขาพัวไปยิงเอ้ขาพัวไปตีเลย
และโอ้โหเสียดายเลยไม่ได้ใช้ดาบเพชรเนี่ย
ปา ปาใส่หัวปา
เพชรไม่เหลือแล้วใช่ไหมในบ้าน
ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น
เพชรหมดแล้วใช่ไหมเพชรหมดแล้วใช่ไหมในบ้าน
อะไรนะ หมดแล้วหมดแล้ว
เหลืออันเดียว
อุ้ยลาพิษ
มีลาปิดอยู่โชคเอาไป ข้างหลังอ่ะ
อืมแบบนี้หวานเจี๊ยบเลย อุ้ยได้ตีไกลว่ะ
เนี่ยเสก diamond เลย
โอ้ย
โอ้ไอ้ดีชาเหลี่ยมจ้ะนะ
หยอกหยอก
บอกดอก
มา
แล้วเสียงมาอันหนึ่งเพื่อ แล้วเปิดไฟเผา
ทิ้งทิ้งทิ้งเผาเผาเผา
ไปเอา ที เอ็น ที ผมไปเอามาคืนเลย
ไม่ได้เอาไปนะครับใหม่อ่ะ เอาทิ้ง
อ่ะเดไอโชคไอโชคเอาเอาเพชรมาทิ้งไอโชคไอโชคมานี่ก่อนเอาเพชรมาทิ้งเอาเพชรมาทิ้งเอาเพชรที่เดชาเดชาเสียง
เอาเตียงไปปะ
แม่งไอ้โต๊ะคราฟก็ยังไม่มีให้ใช้อุ้ยบ้านเราจนจัด
เออ หาตัวคันยังไม่มีเลยอ่ะคิดดู
เอื้อ เจ็บนะ อู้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  อู้
ไอโชคมันเอาเพชรที่เดชาเสียงมาทำดาบวะเนาะ เรียบร้อย
แล้วดูเพชรที่ผมอุตส่าห์ตั้งใจตั้งหาตั้งแรงหามาพวกคุณเอาไป craft pickaxe แล้วเอาไปเผาทิ้ง
โดนกู
ไอโชคอ่ะเอ้ผมพาไปแล้วผมไปใช้อยู่เนาะ
ไม่คือแบบผมหาเพชรมายังไม่ได้ใช้เพชรตัวเองเลยยังไม่เคยขุด
อยู่ดีเนาะ จริงหามาแทบตายไอโชคเอามาแล้วก็มาเผาทิ้งมันยาวอ่อนจังอะ
ไอ้ pickaxe ยังไม่เคยได้หยิบด้วยซ้ำอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงลาพีช
เนี่ยเปลี่ยนเรื่องแล้วนะ <laughs> มันพยายามกลบเกลื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไป
ทุกคนไม่รู้จักใช้เองอ่ะผมใช้ผมไม่ผิด
จะเอามาคราฟดาบเนี่ย
ใช้ใช้แล้วจะเผาทิ้งทำไมถามก่อนจะเผาทิ้งทำไมตอบได้ไหมไอไก่
ตอบได้เขา เพราะว่าผม เบื่อครับไม่มีอะไรทำ
ปัญญาอ่อน
และดาบผม เยิน พวกไก่ ไม่เอา
โคตรเด็กน้อยอะแล้วพอตัวเองโดนแล้วพอตัวเองโดนว่าก็มาทำงอนแล้วมาทำเงียบแล้วก็แอบไปร้องไห้หลังห้องน้ำ
ของใครเนี่ย ไปไปไป
ทีพีไปทีพีไปเลยเดชาถ้าเดินแล้วมันต้องใช้เวลาประมาณสี่วันถึงจะถึง
เงียบไว้
ที่พี่ที่แล้วนะ เนี่ยยังจะเจอไอ้นี่อีก
<laughs> นูบ
ตาย
โอ้โหเจ็บเจ็บ
กิน เค เอฟซีป่ะ
นั่นแหละผมทีพีเลยนะ
กิน เค เอฟ ซี ป่ะ <laughs> เค เอฟ ซี ไม่โชว์ ป่ะป่ะเดี๋ยวผมไปคราฟเตียงก่อน
ทีพี เออทีพีมันต้องทีพีทุกคนทีพียังไงนะ
แอดเอไง
แอดเอ
ใช่เอ้ยเราหา
ทีพีเหรอสัตว์สัตว์สัตว์ทั้งโลกมา
แอดอีแอดอี ที่ทั้งโลกไว้ทำไม ฮัลโหลเราเรามีเตียงพอไหมเนี่ย เดี๋ยวผมไปปล้นเตียงชาวบ้านก่อนแป๊บนึง ไปก่อนเลย
เตียงเตียงชาวบ้านผมเอามาหมดแล้วอ่ะ
เอาอยู่ไหนอ่ะ
ผมเอาไประเบิดเล่นใน Nether หมดแล้ว
โอเค หมูยังไม่ได้กินเลย
เอ้ย เออนะ บินไปในสเกบิเดย์
ได้เตียงมาหนึ่งอันละ
Here we go, here we go,
เดี๋ยวเอาหมาไปด้วยนะ หมามันจะวาร์ปตามเรามาไหมเนี่ย
เอาเอาไอ้ให้หมายืนยัง
ยืนละ
ไปนะสาม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สอง
ขอเวลาแป๊บนึง
ศูนย์
ขอ ขอเช็คทั้งหมดก่อนเพชรหนึ่งอัน โอ้ไม่มีคนแก่เหลือจริงๆแล้วโอเคพร้อมแล้ว
สาม สอง ห้าสี่
โอเคนับนับ
สามสอง สามสี่ห้าสี่สามสองหนึ่งไป
เฮ้ยตกใจหมดกำลังจะขุดเลยอ๋อติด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 อ๋ออ๋อตาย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 
เร็วเร็ว ไม่ตาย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 ไม่เกี่ยว
เกือบเกือบอะไรเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ใจเย็นน้องใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็น
ว้าผิดหรือเปล่าเนี่ย
อะไรน้อง
ทำไมไอ้โชคมี
เพื่อจะบ้าแล้ว
pickaxe เพชรอ่ะ
มันเสกไหม
ใช่เหรอ
ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
อ้าวทำไมไอ้โชคมี pickaxe เพชรได้
ไอ้ตรงที่ไอ้ตรงที่ขุดเจอขุดเจอตรงไหนวะ น่าอยู่ประมาณยี่สิบสี่ ไอ้วายยี่สิบสี่
เจอแล้ว
เจอใช่ไหม
มันไม่
อ๋อไอ้ซากเวลาแต่เวลาข่าวพังพวกนี้เหรอไปทางไหนจำได้ไหม เฮ้ย
ในส
เออ
ปุ๊กปิ๊
กี้บิ
จำไม่ได้ไอ้ไม่ยังไม่ได้สำรวจ
กมาอยู่ปุ๊กปิ๊ก
ไม่ได้สำรวจเอ้ยไปเดินไปด้วยกันนะอย่าอย่าเดินลงนะเดินไปด้วยกันนะ
โอเค อ๋อหมาหมากัดไอ้โชคหมากัดไอ้โชคเนี่ยหมา
ไอ้ตีมัน
เดินพอเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันนั่งก่อนให้มันนั่งก่อนใจเย็นใจเย็น
กัดไอ้โชค อยากฆ่าหมาอ่ะ
อู้
เอาทำไมไอ้โชคมันมีดาบเพชร pickaxe เพชรเลยอ่ะ
ไอ้ไอ้นี่ไอ้ไอ้ไอ้เดชาเอาช่วยไอ้เอาเพชรให้มันไงแล้วมันก็เหรียญมันไม่เอามันไม่มันไม่ยอมเอาเผาทิ้ง
ทับเคลียร์ของให้โชคก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวออก
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอ้าทำไมโดนยิงอ่ะใครยิง
skeleton
เฮ้ย
อ่าโอ้ยดาบผมจะพังแล้ว
เดชาเอาไอเอาไปด้วยมาไหมเนี่ย
เดี๋ยว โอ้ยตกใจนึกว่าไม่ได้เอามาตีหน่อยตีหน่อยดาบผมจะพังแล้วดาบดาบผม
อย่าบอก
enchant มาโหดจัด ทุบดิ
เอาปากทอดก่อนปากทอดก่อนทุบทุบทิ้งเลยไปไปไปพอแล้วพอแล้ว
ทุบดิ อีไอ
เป็นยาอ่อนนี่ตายไปแล้วหมาตกเอ้าเอาเกือบนึกว่านึกว่าหนาไอเดชาตกแล้ว
โป่งโป่ง โป่งโป่งโป่ง
เฮ้ยเลือด เลือดผมเหลือสองขีดอ่ะ
โป่งเอ้าขาด
เอสโก
ชิบหายแล้ว
สองอันโหลขาดสองอัน ไปดิรออะไรอ่ะเฮียพวกไก่
ไป
เฮีย
แม่งโดนเหยียบ
เตรียมบล็อกมาเนี่ยได้เตรียมบล็อกกันมาเนี่ย
เฮ้ยมันโกรธอะไรของมันอ่ะมันโกรธอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำทำอะไรเลยเจ๊อย่านะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้เอาบล็อกมาด้วยโอ้โห
ตามไปช่วงไปผมจะขึ้นมา
เฮ้ยผมเอาบล็อกไม้มาหกสิบสี่อันอ่ะยังไม่แปรรูปอ่ะ
แล้วอะไรไอ้ขุดขุดบล็อกนี่แถวนี้แหละ
ว้ายอย่าไปมองหน้ามัน
ไอ้โยกเลยไอ้โยกไอ้โยกตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายแล้วนะ
Help me please
อ้าวจะตายแล้ว
เป็นไงล่ะมึงเอ้ยอย่าไปมองหน้ามัน
อย่าไปบอกว่า โคตรกากไอ้ตายก่อนเพื่อน ไอ้โยกไม่ตายก่อนเพื่อนเลยอย่าไปมองหน้ามัน อย่าไปมองหน้ามัน
ตายเลย
อย่าไปมองไม่ล่ะคนอื่นเขายังไม่ได้มองเลยตัวเองตายแล้ว โชคแป๊บนึง
มันโกรธอะไรผมไม่รู้อ่ะ
จะตายแล้วเพื่อนรอแป๊บนึงโชค
โอ้ยทำลาย tower อยู่
มัน โอ้ผมเดินไปไม่ได้มองหน้ามันด้วยซ้ำอ่ะมันตีผมแล้วอ่ะ
<coughs> โดนเหมือนกันไป
อุ้ยอย่าไปมองหน้า
พี่น้องอ่ะ
เอาของดีเร็ว
รอรอรอ และและใช้อย่างยากเลย ไอ
เอ้ยผมทำลายเสา Skibidi อยู่
ผม
เอาเลยเอาเลย
ไอ้ยิงนัดแรกโดนเลยว่ะไอ้เสาสกิลเหี้ยเอาอย่าโดนมังกรตอกตายอะของระเบิดเลย เฮ้ยเดี๋ยวถ้ามังกรตี
มาผมมาผม
เหี้ยไม่มีชุดกูที่เต็มตัวอยู่วัดเกิดนี่จะตาย
พี่มาที่พี่มาหาผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าถ้ามังกรฆ่าเราอ่ะของเราจะแตกเลย
ใช่เหรอ
เออมังกรมันพังสุมศพเราอ่ะ
เชี่ย
เหี้ยของแตกเต็มพื้นเลย
ไอ้มั
เอาว่ะ
งกรยัง
เริ่มเกย์แล้วเหรอ เอวาจีให้ทันนะบอกไว้ก่อน
รองเท้าหาย
ไม่รู้
เท่าที่มีอะไรดิคะ
โอ้โอ้ยของผมดีเลยจัดเลยตอนเนี้ย โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ไอ้ทำลายทำลายทำลายเสาฮิวก่อนทำลายเสาฮิวก่อน
พยายามระวังไว้ด้วยนะ
แต่ตอนนี้ไอ้ลูกดอกสองอันอ่ะยิงเสาฮิวไปแล้วโดนสองอันเลย
เสาหิน แล้วก็ เอ็ม แอล จี ทางน้ำ
เอฟ แอล Skibidi
ไม่รู้ ตรงผมมีใครมาอย่างแต่ผมจะขึ้นไปดูแล้วกัน เอาโล่โล่กูไปไหนอะกูลืมเอาโล่มา
โอ้ยมันพ่นพิษใส่
อุ้ย
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว ใครมันตีกู
ไอ้มังกรไอ้แตงหมดแล้วแตงหมดแล้วปะหมดแล้วปะหมดแล้วปะ
ไม่แน่ใจว่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ว้าไปหน่อยตีกับซอมบี้เกาะทองอยู่
โอ้ย <laughs> โดน มังกรมันปาระเบิดมันใส่มันแต่ผมอ่ะ
อุ้ยผมโดน
มันมัน มัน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 ปามันมันมันพ่นขี้เขี้ยวใส่ระวัง
ฮัลโหล
คือ
ให้ไอ้ไทเกอร์ทีพีไว้ให้ผมผมอยู่กลางฟ้าเนี่ย
เอามาหนึ่งมาหนึ่งเลยทีพีไปให้
พี่พี่
ระวังได้ตก
เหลืออันสุดท้ายอยู่กับผม ระเบิดแล้ว หัวใจมันระเบิดหมดแล้วหัวใจมันระเบิดหมดแล้ว
ใคร
เอ็ม แอล จี ลงมา เอ็ม แอล จี ลงมาปุ๊บนี่หาทันด้วย
โคตรโหดนะครับน้อง
เจ้า
ของผมไปไหนอะ
ทำไมเรายิงออกเป็นไฟด้วยวะ เออทำไมยิงออก
ๆเออเอา
อ๋อผมโดน
เป็นไฟอ่ะ
อะไรเนี่ย
<laughs> ไอ้โยกตาย
กูยังไม่ไป
อีกแล้ว
เลยอ่ะโอ้
เอ้า วางเตียงไม่ได้ด้วย
ตาย
เอาเตียงแล้วกันนะ
กดตีเลย เนี่ยเนี่ยระวังเตียงตรงนี้
ผมวางผมเอาสองวางโอ้โหเตียงสองอันผมวางอะหายหมดเลยขอเตียงได้ไหมเนี่ยคะ
อุ้ยวางผมหน่อย
ไม่มีเหมือนกันเนี่ยโอ้
โอ้ยเอ็นเดอร์ดาร์กเอ็นเดอร์ดาร์ก
ไม่ถ้าวางตรงนั้นมันจะมันจะพังนะ
เอาไอ้เอ็นเดอร์มันยังไม่ได้ทำอะไร
เอาอย่าตาย
เอาแล้วหมดตีมั้เนี่ย
ไอ้หมดตี้
เอา
ผมโดนเตียงแล้วตัวเองก็เบิดเลยตาย
ไปใหม่ที่ไปใหม่ที่สร้างสร้างใหม่เลยสร้างใหม่เลยไปดิไปดิ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยโชคตายอย่างบ่อยอะ
ไอ้โชคโดนไม่ตาย
บ้ากูไม่ได้เอ็นเดอร์แมนวิ่งมาตีกูเองอ่ะ
อีไม่ยัง อี ไม่ยัง
เร็วเร็วเร็ว รีบไปรีบไป
โคตรเหลี่ยมอ่ะมันไม่ใช่เอาชีวิตรอดปกติแล้วเนี่ย
เอาชีวิตเกย์
อันนี้ไม่นับว่าเราเอาชีวิตรอดปกตินะเนี่ยเราต้องไปทำใหม่ละ วันอื่นวันอื่น
ทำไมผมทำไมผมเสกไม่ได้อ่ะอู้กาก
เอาแล้วคลิปที่อุตส่าห์มาอู้
หรือว่าจะวิ่งไปอ่ะ
ไม่ไม่อันนี้เลยเอาเอาอย่างนี้เลยเอาอย่างนี้
นี่เหรอ อันนี้ไม่นับ
ก็เหลียวไม่ต่าง
ไม่นับว่าเราแบบเล่นเอาชีวิตรอดปกติแล้วเนี่ย
โคตรโหด
โคตรโหดลอยอ่ะ
หลบไปดิไม่ชอบไม่ชอบหลบไปดิ แล้วเข้าไปเก็บของตัวเองอะ
ทำเพื่ออะไรสัตว์
โหดจัด
แม่งกูยังไม่ได้
ผมยังไม่ได้มองหน้าพวกคุณเลยนะครับผมยังไม่ได้มองหน้าพวกคุณเลยนะครับ
เออขออนุญาตวับนี่นี่อ่ะตีโชค
เร็วๆรีบมารีบมารีบมาเลย โหลมันเสียบรรยากาศหมดแล้วนะเร็ว
แล้วนึง อ๋อ
เฮ้ย
รู้ละ ถ้าถ้าเอาเราถ้าเราเอาที่ที่ เวลาเราตายอ่ะเราจะได้กุญแจนะเอากุญแจไปคราฟกับเขาเรียกอะไรอ่ะ Ender Pearl อ่ะเราจะ warp มาที่จุดที่เราตายเลย
โคตรเกย์
เนี่ยของหาย ไฟไหม้ของผมหมดละ
เป็นไซโอนะเป็นไซโอนะ
เป็นจอยโออยู่น่ะ
ไอ้โชคมา
โคตรโหด อู้เตียง damage เตียงที่ผมทำเนี่ยโคตรเยอะใส่ตัวเองตายด้วย
โคตรเกย์
มันลงมาเติมเลือดว่ะ บุ้มบุ้มต่อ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 
ตีตีตีมันนี่ตีมันนี่
Enderman บ้า Enderman บ้า Enderman บ้าไอ้เหี้ย Enderman บ้า
เริ่มไม่ใช่ละ Enderman เริ่มไม่ใช่ละหนีก่อนละ <laughs> ลอยเดินลอยเดินแล้วก่อนลงมาแล้วค่อย Skibidi
เอามันหนีกูไอ้เหี้ย ดูแน่ Ender ดัก
The Dog ผมอ่ะ The Dog
ด่า Enderman บอกว่า
ไอ้บ้าไม่ได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย
เอา เอา
อะไรน่ะ
เอาไอ้โชคตายปะ
ของกูก็
ไปไปไป
ไอ้โยกไอ้โยกไอ้โยกตายเหมือนกัน ไปไปโดนลงโดนลงโดนลง
ไปไปไป
เอ้ย
โคตรบ้าไอ้บ้า
รู้ละรู้ละ
การเอาชีวิตรอดแบบ
อย่าพี่ผมไม่ได้มองหน้าพี่นะผมไม่ได้มอง
ใช้ใช้ใช้กุญแจม่วงใช้กุญแจม่วงทุกคนใช้กุญแจม่วง เฮ้ยเก็บของเก็บของไทเกอร์ของของไทเกอร์อยู่กับผม
เจเก
อยู่กับผมอ๋อ
เอาของในใจอยู่กับผม แย่
เฮ้ยคนมั่วเลย มานี่มานี่ เราจะตายกันหมดมานี่ก่อน เฮ้ยสลับของกันมั่วจัด
ไม่ไม่ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว ไปเลย
มึงก่อนมึงก่อนด่วนก่อนก่อนดิ
เขาสลับของกันเนี่ย ไอ้ไทเกอร์เอาเหลืองไปทำไมเนี่ย
ไม่ต้อง ไม่ต้องสลับแล้วมั้ง เร็วๆไอ้ไอ้มังกรมันจะตายไอ้ช่วงมันจะตีตายแล้วหรอเร็ว
เอาไอ้ไทเกอร์เอาของไปหมดเลยอ่ะไม่มีดาบไม่มีอะไรเลยตอนนี้
กูปิดตากูปิดตา
เนี่ย ไทเกอร์เอาทุกอย่างไปอ่ะผมไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้โชว์ไม่จบไม่รอกูเลยปัญญาอ่อน
ไปจบเกม
ปัญญาอ่อนมึงอะปัญญาอ่อนสัตว์
ภูมิใจมากภูมิใจมากเย่เย่เย่
เออภูมิใจมากเลยครับภูมิใจมากเลยครับ
เย่เย่เย่
ดูให้หมดนะดูให้หมดดูให้หมดดูให้หมดนะต้องดูให้หมดนะต้องให้เกียรติอารอนะอารอเป็นคนสร้าง Minecraft นะ
อืม
เบื่อ
เอ้ย
กู skip ไปแล้ว
อะไรไอ้โชว์ไม่เป็นไรไปไหนก็ไปไอ้โชว์ไม่สนละ
skip skip ไอ้โจไอ้โจไม่ด่าไม่ได้ออกไป อันล้อสร้างโลกนี้ไว้กาก
เอาไปอยากเพชรอ่ะ
ขโมยดาวไม่ได้โจ อ่าในที่สุดก็ได้แล้วดาบเพชรเนี่ยไอ้กากไปเยอะออกไปครับน้องวีอันล้อเว้ย อุ้ย
เบียร์ล้อไอแอมอล้อ
ออกเกมปิดปาไปสร้างโลกนี้ สร้างโลกยิงปืนปะ
สร้างโลกใหม่เหรอ
สร้างโลกยิงปืน
ว้าว
ไอ้ไอ้ไอ้โยมันบ้าไปแล้ว
มันจะไปฆ่าน้องสาวตัวเองเหรอ
ไม่ผมเอาขวานไม้ไล่ฆ่ามันจะตายอ่ะแล้วผมก็ขโมยดาบเพชรมันมาเมื่อกี้ ขวานไม้นะเอาขวานไม้ไล่ตีมันจนตายอ่ะโคตรเดือด
โคตรเกย์
มามาสร้างสร้างโลกยิงปืนมา สร้างบ้านอ่ะ
ยิงปืนอีกแล้วเหรอผมไม่ถนัดเลยอะ มีอย่างอื่นไหม
ไอ้สร้างสร้างบ้านที่แบบเป็นปืนใหญ่แล้วยิงกันไหม แบบว่า
มันก็ทำได้แค่แบบเดียว Minecraft แบบมันมันชื่อว่าไมเกย์
แล้วก็ลง add-on ปืนใหญ่ไง
แมวขอคิดก่อน
บูดจัด
อยากเล่น
โคตรหนุกเลยครับหนุกมากเลยครับ
อยาก